New Balance แบรนด์ผลิตภัณฑ์กีฬาระดับโลก จัดงานเฉลิมฉลองการเปิดตัว Flagship Store แห่งแรกในประเทศไทยที่เซ็นทรัลเวิลด์ศูนย์การค้าชั้นนำใจกลางกรุงเทพ โดยภายในงานเปิดตัวครั้งนี้ New Balance ได้มอบประสบการณ์ที่น่าจดจำเป็นพิเศษสำหรับผู้ที่มีความหลงใหลในรองเท้าผ้าใบและผู้ที่รักในการเล่นกีฬา พร้อมด้วยกิจกรรมน่าสนใจและการปรากฏตัวครั้งพิเศษของศิลปินดังมากมาย ซึ่งภายในงานยังมีอีกหลากหลายความพิเศษโดยเฉพาะมินิคอนเสิร์ตจาก Proxie บอยแบนด์สไตล์ป๊อปที่มีชื่อเสียงโด่งดังจากเพลงฮิตติดชาร์ตและการที่แฟนๆชื่นชอบ โดยหนุ่มๆ ขึ้นเวทีใส่พลังและมอบความสนุกสนานให้กับผู้เข้าร่วมงานอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งค่ำคืน เติมเต็มบรรยากาศสุดสนุกและกระตุ้นให้ทุกคนได้ขยับแข้งขยับขากับเพลงโปรดกันอย่างเต็มที่ค่ะ พบกับ New Balance Flagship Store แห่งใหม่ที่ เซ็นทรัลเวิลด์ ชั้น สาม โซนเอเทรียม สำหรับข่าวสารล่าสุดและข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูได้ที่ Facebook Fanpage New Balance Thailand ค่ะ
เอยโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
PROXIE ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆนะครับ
ก็อันนี้เป็นการร่วมงานกันครั้งแรกของพวกเรา PROXIE กับทาง
ครั้งแรก
New Balance ด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นงานที่จัดขึ้นแบบยิ่งใหญ่มากๆ ซึ่งเราก็ไม่คิดว่าจะมีแฟนๆ แล้วกันนะครับ มาให้กำลังใจพวกเรากันเยอะขนาดนี้ ขอบคุณแฟนๆ ด้วยแล้วก็ขอบคุณพี่ๆ สื่อมวลชนทุกคนด้วยนะครับ ที่ยังเอ็นดูพวกเรา PROXIE เสมอ เพราะพวกเราก็ไม่ได้พูดคุยกันก็นานพอสมควรใช่ไหมครับใช่
สักพักหนึ่ง
ดีครับ ดีมากงานวันนี้แจ๋วมากๆครับ
ขอบคุณ user ทุกๆคนครับที่
ครับผม
support เราตลอดมาครับ ไม่ว่าจากการที่เรามาเจอกันในตามงานอีเวนต์นะครับ หรือว่า support เราในที่ที่ต่างๆนะครับ ก็ชื่นใจทุกครั้งรู้สึกว่าแบบได้เติมพลังทุกครั้งที่ได้มาเจอ user ทุกๆคนที่ support เราขนาดนี้นะครับ แล้วก็จริงๆก็เป็นอะไรที่แบบเป็นเกียรติมากๆที่เราได้มาอยู่ในงานที่แบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้เป็นเปิด flagship store ของ New Balance ที่นี่ก็ต้องขอบคุณทาง New Balance เช่นกันครับ
ครับแล้วน่าจะเป็นในเรื่องของไลฟ์สไตล์ในแต่ละแบบ
กีฬาครับ
เพราะว่าทาง New Balance เองก็จะมีรองเท้าในหลาย ๆ รูปแบบใช่ไหมครับ มีทั้งแบบเป็นกีฬา หรือว่าเป็นแบบปกติอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมเลยรู้สึกว่าก็จริง ๆ เหมาะกับทุกๆคนครับอ่าอ่าถ้าอย่างโชกุนล่ะ
อ่า
คุณชอบเลือกรองเท้าที่แบบว่าสีแบบใส่แบบ
โชกุนครับ
match match ง่ายๆครับผมไม่ว่าจะเป็นขาวหรือดำอย่างนี้ครับส่วนใหญ่จะเป็นสีดำมากกว่าแต่ว่ามัน
อืม
match กับได้ทุกลุคครับผมรวมถึงเสื้อผ้า New Balance เองด้วยก็สามารถ
อืม
mix and match อย่างวันนี้เราก็นำมา mix and match กับชุดที่พวกเรามีอยู่แล้วด้วยใช่เป็นแบบเสื้อยีนแล้วก็เสื้อยืดข้างในอย่างนี้ครับก็สามารถดูกันได้ครับเพื่อความเท่
ครับผม
ครับอย่างอย่างอองลีก็ประมาณโชกุนเลยครับชอบแบบสีพื้นๆเอาไว้แต่งตัวง่ายๆอะไรได้ทุกชุดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่งตัวสบายๆครับได้ทุกแนว
อืม
street ก็ได้หรือว่าจะเป็น casual ก็ได้
ครับผมของคิมจะเลือกเน้นเลือกจากแบบว่าประเภทของรองเท้ามากกว่าครับผมอย่างอันนี้แบบรองเท้ากีฬาอันนี้รองเท้าแบบใส่ประจำวันอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะ
ของกันก็จะมีคล้ายๆของน้องๆครับก็คืออยู่ที่ว่าถ้าเป็นออกงานหรืออีเวนต์หรือว่าเดินเที่ยวเล่นก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบในโซนที่เราต้องออกกำลังกายแบบเอ่อเล่นฟิตเนสหรือแม้กระทั่งวิ่งก็จะต้องเป็นอีกประเภทหนึ่งคือเหมือนเราต้องเลือกเสื้อผ้ากับรองเท้าให้เหมาะสมกับกิจกรรมที่เราทำในแต่ละอันมากกว่า
ใช่
ผมก็จะเน้นเน้น เน้นเอ่อ aesthetic มากกว่าครับ แต่ว่าช่วงนี้ช่วงหลังๆอยากมีรองเท้าที่ใส่สบายก็เลย
อืม
ตอนนี้อิงกับพวกรองเท้าวิ่งรองเท้านิ่มๆ
สำหรับกรมันก็ต้อง balance กันครับระหว่าง aesthetic กับความใส่สบายอะครับ
อ่า
สบายด้วยแล้วก็สวยด้วย ก็คือเหมือนใส่เล่นกีฬาก็ได้บางคู่แล้วก็สามารถใส่คู่นั้นอะเป็นแฟชั่นก็ได้ก็สวย
อ่า ได้ครับก็ตอนนี้เป็นการเปิดบูธแล้วก็เปิด Flagship Store ครั้งแรกของทาง New Balance ที่ เซ็นทรัลเวิลด์ นะครับใครที่สนใจเสื้อผ้ากีฬานะครับผมหรือว่าแม้กระทั่งรองเท้าใดๆไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เป็นนักวิ่งก็ได้นะครับคนที่
ใช่
ออกกำลังกายหรือเป็นคนที่อยากจะมีสุขภาพที่ดีหรือว่าเดินแล้วใส่สบายผมก็แนะนำ New Balance ที่นี่เพราะว่าที่นี่ก็มีให้เลือกหลากหลายครับทั้งเสื้อผ้าและก็รองเท้าครับผม